สูตรเปิดตาดอกถั่วฝักยาว พริก มะเขือ และพืชผักที่มีดอกมีผลทุกชนิด ไม่ต้องหมัก ผสมฉีดพ่นให้กับพืชผักของเราได้เลย ดอกมาฝักดกแน่นอน สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมนำสามอย่างนี้นะครับเด้อ ซึ่งเป็นสูตรเพิ่มดอกเร่งดกนะครับ เป็นสูตรเปิดตาดอกครับพี่น้อง มีผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลัง นมหนึ่งกล่องนะครับ เป็นส่วนผสม ซึ่งสิเฮ็ดให้ติดดอกนะครับ ติดหมากดกครับพี่น้อง บ่ต้องหมักครับ ผสมนำไปฉีดพ่นให้ครับหมากถั่วของเฮาที่บ่ติดดอกหรือว่าติดดอกบ่ดกนะครับ ให้กับหมากพริก หมากเขือ หรือพืชผักในสวนของเฮาที่ติดหมากนะครับ ที่บ่ติดหมากนะครับ บ่ติดดอก แบบง่ายๆนะครับ งบประมาณก็บ่เกิน 30 บาทครับพี่น้อง แต่ละอย่างก็อย่างละ 10 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับเด้อ นำมาผสมลงถังนะครับ แล้วก็ไปฉีดนะครับ บักถั่วของเฮานะครับ บักพริกของเฮา บักเขือของเฮานะครับ ที่บ่ออกดอก หรือว่าติดดอกแต่ว่าดอกบ่ดกนะครับ ดอกบ่มาจั่งซี้นะครับพี่น้อง ซึ่งวัสดุพี่น้องก็หากันได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาลองเลยนะครับ มาเฮ็ดสูตรนำกัน ก่อนอื่นพี่น้องต้องมีสามอย่างนี้ก่อนนะครับ ผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ นมหนึ่งกล่องนะครับ นมจืดนะครับพี่น้อง ยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ สามอย่างนี้ต้องมีนะครับ มาผสมกับน้ำหนึ่งถังนะครับ 16 ถึง 20 ลิตรนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเฮ็ดนะครับ วิธีการผสมก็ง่ายๆนะครับ เฮาก็เติมน้ำลงไปในถังก่อนเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วเฮาก็เติมนมลงไปนะครับ นมจืดครับพี่น้อง หนึ่งกล่องนะครับ เทลงไปให้หมดกล่องนะครับ จากนั้นแล้วนะครับ เฮาก็ตามด้วยผงชูรสนะครับ 2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ ช้อนแกงเฮานี่แหละครับพี่น้อง เฮาก็เติมลงไปนะครับ ให้มันได้ปริมาณพูนๆจักหน่อยก็ได้ครับพี่น้อง 2 ช้อนนะครับ ผสมลงใส่ถังลงไปในกันนะครับ เติมผงชูรสแล้วนะครับ ก็ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง ยี่ห้อหยังก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ คาราบาวก็ได้ กระทิงแดงก็ได้นะครับ 2 ช้อนคือกันนะครับเด้อ 2 ช้อนนะครับ ใส่ไปให้เต็มซ้อนเลยนะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีซ้อนก็ใส่ฝานะครับ แต่แม่นเติมของฝาก็สามฝาครับพี่น้อง สองฝาก็ได้ แต่ว่าเติมซ้อนสิดีกว่านะครับ 2 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนแกง กินข้าวเฮานี่แหละครับพี่น้อง เติมใส่ถังไป บ่ต้องหมักเด้อครับพี่น้อง บ่ต้องยุ่งยากนะครับ เป็นสูตรเปิดตาดอก เฮ็ดให้ดอกติดดอกดกนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันครับพี่น้องนะครับ คนให้มันเข้ากันดีๆ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาครับพี่น้อง สูตรก็มีง่ายๆ นะครับ ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ปิดฝาให้มันสนิทนะครับ กันมันเหี่ยใส่หลังเฮานะครับ นำไปฉีดพ่นให้กับหมากถั่ว หมากพริก หมากเขือ พืชผักที่มีดอก พืชผักที่มีหมากมีผลนะครับ ได้เลยครับพี่น้อง นอกจากสิเพิ่มดอก เพิ่มดก เร่งดอกให้ดอกมาแล้วนะครับ ก็ยังสิเฮ็ดให้หมากถั่ว หมากพริก หมากเขือของเฮานี่ใบงาม ใบเขียวนะครับ เพราะว่าผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังนี่ เพิ่นสิไปเฮ็ดให้ใบของหมากถั่วเฮานี่งามเขียวนะครับ ฉีดให้กับหมากพริกก็ได้ พืชผักทุกชนิดนะครับเด้อ พืชผักทุกชนิดที่มีดอกนะครับ ฉีดเขียวติดดอก เอา ในเมื่อดอกติดหมากก็มานะครับพี่น้อง เป็นสูตรง่ายๆ นะครับ สูตรที่ว่าบ่ต้องหมักนะครับ สำหรับสูตรเปิดตาดอกหรือว่าสูตรเพิ่มความดก มันก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งนั่นก็สิมีไข่ มีนม มีผงชูรสนะครับ ก็ได้ผลคือกัน สูตรนี้ก็ได้ผลคือกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ผมก็ใช้มาประจำนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ